ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 27 ตอน ปู่จอมตายไป7 วัน แล้วหลวงปู่สวงก็พากลับมาส่ง ตอนที่ 4 เมื่อได้ยินเสียงหลวงตาสงบอกว่านั่นไงเขามาแล้ว ปู่จอมหันไปมอง เห็นมีคนเดินเข้ามาใกล้ๆ แต่นานกว่าจะเดินมาถึง แต่พอจะถึง ก็ถึงตรงหน้าเลย แล้วนั่งลงตรงกลาง ระหว่างปู่จอมกับหลวงตาสง แล้วหันมองหน้าคนโน้นที คนนี้ทีอยู่พักใหญ่ แต่ไม่พูดอะไร สักพักก็หยิบย่ามขึ้นมา แล้วเอามือล้วงเข้าไปในย่าม หยิบอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีอะไรติดมือออกมาเลย แล้วยื่นให้หลวงตาสงถึง5 ครั้ง จากนั้นก็หยุด หันมามองหน้าปู่จอม พร้อมกับหยิบผ้าเช็ดปากผืนเล็กๆมาปูข้างหน้า จากนั้นเอามือล้วงเข้าไปในย่าม เหมือนจะหยิบอะไร แล้ววางบนผ้าที่ปูไว้ แต่มองไม่เห็นว่ามีอะไรเลย ปู่จอมนับได้15 ครั้ง แล้วท่านก็รวบผ้า โยนมาให้ปู่จอม ปู่จอมรับแล้วก็กำเอาไว้ ในใจคิดว่าคงจะมีแต่ผ้า ไม่มีอะไรหรอก พอโยนให้เสร็จท่านก็ไม่พูดอะไร ได้แต่มองหน้าคนนี้ทีคนนั้นทีแล้วยิ้ม ปู่จอมกับหลวงตาสง ก็ได้แต่ยิ้ม ยิ้มกันไปยิ้มกันมา ไม่ได้พูดอะไรกันเลย จนเกือบจะ2 ทุ่ม ท่านก็ลุกแล้วก็หันมามองหน้าแล้วก็หันหลัง เดินลงไป ปู่จอมจะเดินตามก็เดินไม่ทัน เพราะว่าหายไปต่อหน้าเฉยๆ ปู่จอมเลยบอกกับหลวงตาสงว่า ปู่ใหญ่คือใคร หลวงตาสงตอบว่า ใครๆก็เรียกท่านว่าหลวงปู่สวง ปู่จอม มีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่นะถึงได้เจอกัน เมื่อถึงเวลา ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเจอแล้วก็จะได้เจอ จากนั้นหลวงตาสง ก็บอกให้ปู่จอมมานอนในห้องด้านหลัง ปู่จอมเดินเข้าไปในห้อง แล้วรีบจุดเทียนสว่าง เพราะว่าใจก็อยากจะรู้ว่า ในผ้ามีอะไร ที่หลวงปู่โยนมาให้ จึงเอาผ้าวางไว้ แล้วเดินไปปิดหน้าต่าง กลับมาจะมานั่งดูผ้าที่หลวงปู่ให้ ก็ต้องพบกับความตกใจ อ้าว เมื่อกี้น่ะมีแต่ผ้า ไม่ได้เป็นห่อแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ทำไม เหมือนจะมีห่อของอะไรสักอย่างเอาไว้ ก็เลยหยิบแล้วก็มาคลี่ดู ข้างในเป็นก้อนหินใหญ่บ้างเล็กบ้าง จำนวน15ก้อน ปู่จอมเกิดความสงสัยว่าทำไมต้อง15อีกแล้ว ทุกครั้งที่หลวงปู่ให้อะไรก็ตาม จะต้อง15ชิ้นตลอด มีความหมายว่าอะไร หรือว่า จะเป็นปริศนาธรรม แล้วมันคืออะไร ก็ยังคงเป็นปริศนา จวบจนถึงทุกวันนี้ ปู่จอมอยู่ที่วัดขยุงประมาณครึ่งเดือน จนสนิทกับหลวงตาสง และปู่จอมก็ได้ลาหลวงตากลับกรุงเทพ ก่อนกลับหลวงตาบอกว่า นึกอยากจะมาก็มานะ เจอตลอด ไม่ต้องกลัวไม่เจอนะ จากนั้นปู่จอม ก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ มีเวลาก็แวะไปกราบหลวงตาสง ก็จะได้เจอกับหลวงปู่ตลอด บางทีไปที่เถียงนาก็จะได้เจอกับหลวงปู่ตลอดเหมือนกัน ปู่จอมทำแบบนี้อยู่เป็นเวลาหลายปี จนหลวงปู่ละสังขาร ตอนที่ปู่จอมไปหาหลวงปู่สวง ก็ไม่ได้คุยอะไร นั่งมองดูคนที่เข้ามากราบหลวงปู่ แต่พอเวลานึกว่าจะกลับ หลวงปู่จะเดินเข้ามาหา ให้ของบ้างไม่ให้บ้าง เป็นแบบนี้ทุกครั้ง เวลาไปกราบหลวงปู่ ถ้าหลวงปู่ยังไม่เดินมาหาก็ยังไม่กลับ จนบางทีอยู่ถึง 5-6 วันถึงจะได้กลับ เหมือนปู่จะแกล้ง ตั้งแต่ปี 2533 จนถึงปี 2557 เดินทางขึ้นลงระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานี กับจังหวัดศรีสะเกษเป็นว่าเล่น แม้ว่าหลวงปู่จะละสังขารไปแล้วก็ตาม ก็ยังคงแวะไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่ ที่วัดไพรพัฒนาตลอด ในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2557 ปู่จอมเดินทางมากราบสรีระสังขารหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา และพักค้างคืนที่วัดไพรพัฒนา ในช่วงหัวค่ำ ด้วยความเพลียจากการเดินทาง ปู่จอมจึงขอตัวไปนอน คืนนั้นปู่จอมฝันเห็นหลวงปู่ พาผู้หญิงคนหนึ่งมา แล้วบอกปู่จอมว่า อ้าว พามันคืนให้แล้วนะ หลวงปู่ยืนมองดูหน้า แล้วก็ยิ้ม ไม่พูดอะไรต่อ แล้วสักพักผู้หญิงคนนั้นก็เลือนหายไป จากนั้นหลวงปู่ก็หันหลังกลับ ปู่จอมรีบลุกขึ้นมา เพื่อจะไปส่งหลวงปู่ พอมาถึงประตู หลวงปู่ก็หายไปแล้ว ปู่จอมสะดุ้งตื่น พบกับตัวเองยืนอยู่ที่หน้าประตู แปลกดีนะ ตกลงมันเป็นความฝันหรือว่าเป็นความจริง ปู่จอมนั่งคิด แล้วก็ หันหลังไปหยิบโน้ตบุ๊กมาเปิด พอดีมีคนคนหนึ่งแอดเข้ามาขอเป็นเพื่อน ตอนเที่ยงคืนพอดีเลย ชื่อ จรินทิพย์ ปู่จอมรับแอดเป็นเพื่อน แล้วก็ทักคุยกันยาวยาวมากๆคนคนนั้นก็คือ ย่าหวานในวันนี้ ชื่อย่าหวานปู่จอมก็ไม่รู้ว่าตั้งมาได้อย่างไร คนถูกตั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะรับได้อย่างไรเช่นเดียวกัน ย่าหวานเล่าให้ฟังว่า มักจะฝันถึงผู้ชายแก่ๆผอมๆสูงๆนุ่งผ้าขาวทับผ้าสีเหลืองเป็นประจำ ปู่จอมก็เลยเอารูปหลวงปู่สวงให้ดู ย่าหวานก็บอกว่าคนนี้เลย ที่ฝันเห็นว่า ท่านให้เดินตามรอยท่าน ย่าหวานก็เดินตามรอยหลวงปู่ พอหลวงปู่ยกเท้า ย่าหวานก็เอาเท้าเดินตามรอย แต่รอยเท้าของหลวงปู่กลับกลายเป็นรอยเท้าช้าง ปู่จอมถามย่าหวานว่าอยู่จังหวัดไหน ย่าหวานบอกว่าอยู่เชียงใหม่ ในมโนภาพตอนนั้นมันลอยขึ้นมาเลย ภาพเก่าตอนที่หลวงปู่ พาปู่จอมออกจากร่าง7 วัน ภาพลอยมาเห็นบ้านคน คลองและวัด จึงถามย่าหวานว่า แถวบ้านย่าหวานมีวัดเล็กๆมีคลองไหม ย่าหวานตอบว่าใช่ มีทุกอย่างที่พูดมา ตอนนั้นปู่จอมยังไม่เห็นสถานที่จริง ปู่จอมก็ยังไม่แน่ใจ ก็ยังคุยกับย่าหวานมาเรื่อย ต่อมาได้รู้จักกับพระรูปหนึ่ง ชื่อพระชน อยู่ที่วัดตะล่อม ท่านบอกบุญจัดผ้าป่าไปวัดป่าพลานเพชร ปู่จอมก็เลยขอร่วมบุญด้วย เพราะต้องการจะไปบวชให้กับหลวงปู่สวง ซึ่งในตอนนั้นปู่จอมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว กับหลวงพ่อสมเพชร แต่เชื่อใจว่า เป็นสถานที่ที่เราจะต้องไป วันที่ปู่จอมจะเดินทางใกล้มาถึง สายบุญท่านหนึ่ง ได้นำควายที่ไถ่ชีวิตมาถวาย และมีสายบุญอื่นๆได้นำไก่มาถวาย ให้นำไปที่วัดป่าพลานเพชรด้วย เมื่อถึงวันที่ปู่จอมจะเดินทางนำพระป่าร่วมกับพระชนมาถึง ก็เลยต้องนำทั้งคนทั้งสัตว์ไปด้วย ตอนแรกก็รู้สึกดีนะ แต่พอเดินทางความรู้สึกมันไม่ใช่ มันเข้ามาในจิต มีปัญหากันตลอดทาง จนถึงวัดป่าพลานเพชร จอดรถหน้าศาลหลวงปู่ แต่ก็ยังไม่เห็นศาล ก็เห็นมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด แล้วคณะทางวัดก็เข้ามาทักทาย และหลวงพ่อสมเพชรก็เดินเข้ามา ความรู้สึกในตอนนั้นว่าไม่ใช่คนนี้ คนนี้ไม่ใช่ คิดเสร็จ ลมมาจากไหนก็ไม่รู้ แรงมาก จนต้นไม้เอ็นเกือบจะถึงพื้นดิน แต่มองไปรอบนอกก็ไม่มีลมเลย ต้นไม้ทุกต้น นิ่งสนิท ต่างคนต่างมองหน้ากัน หลวงพ่อสมเพชรก็เลยพูดว่า หลวงปู่รับรู้แล้ว สักพักลมก็หายไป ปู่จอมได้บวชเมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2558 ณ อุโบสถวัดไพรพัฒนา และมาอยู่ที่วัดป่าพลานเพชร ได้มีโอกาสเดินป่าพลานเพชร ความรู้สึกแรกที่ได้เห็นก็คือ หลวงปู่สวงเคยพามาแล้ว ลานพลานหิน กว้างหน้าผาสูง ที่หลวงปู่เดินหายไป มองไปอีกฝั่งเขาจะเห็นหลังคาโบสถ์ชัดเจนมาก แต่ที่ไม่มีในตอนนี้ก็คือ ยอดเจดีย์สีทอง ส่วนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์รอยเท้าหลวงปู่ บ่อน้ำมนต์ ต้นไม้เทพารักษ์คู่หนึ่ง ที่ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งต้น อีกต้นโดนตัดไปเพื่อสร้างวัดเก่า หลังจากที่ปู่จอมบวชจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นอีก โปรดติดตามในคลิปหน้า จบแล้วอย่าลืม ช่วยกดติดตาม กด Subscribe แล้วแชร์ต่อให้กับคนอื่นๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน ในการสรรหาเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ